สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะเบื้องต้นเลยนะคะคุณไพศาลพรุ่งนี้อยากจะให้คุณไพศาลได้ได้ได้วิเคราะห์นะคะว่าสถานการณ์พรุ่งนี้จะเป็นประมาณไหนเราจะได้นายกคนที่สามสิบเอ็ดเป็นใครค่ะ
พรุ่งนี้ตอนนี้ก็ต้องถือว่าบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยเขาชิงเกมนะครับ ที่จะเสนอเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไป ดังข่าวที่มีการประชุมที่บ้านจันทร์สองล่าเมื่อยาม ผีตากผ้าอ้อมเมื่อวานนะครับ
ครับ
แต่เลิกนี้คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกซึ่งในที่ประชุมนั้นก็เป็นที่รู้กันว่าพรรคเพื่อไทยจะขอเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไป
อืม อืม
โดยขอให้ พรรคร่วมเดิมเนี่ยสนับสนุนให้คุณ ชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรี โดยเสนอให้ทุกพรรคเนี่ยที่มีโควต้ากระทรวงต่างๆอยู่อย่างไรก็ให้เป็นไปตามเดิมที่มีข่าวว่าจะยุบจะปรับจะเรียกคืนเนี่ยไม่ไม่เอาแล้วนะครับ
อืม
และใครดำรงตำแหน่งยังไงต่อไปก็ขอให้ดำรงตำแหน่งกันต่อไป เว้นแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงภายในพรรค แต่ไม่แน่ชัดว่าพรรคร่วมทุกคนเนี่ยจะเห็นด้วยด้วยน้ำใสใจจริงหรือเปล่าและมันก็มีข่าวอยู่แค่นั้น
ครับ
ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยก็มีข่าวว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาจะไม่ออกเสียง ทีนี้ก็มันก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะเสนอชื่อใครเป็นนายกหรือไม่เพราะว่าเมื่อ การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานี่นะครับ เมื่อพรรค อนาคตใหม่เนี่ยเขามีได้รับความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลเขาก็พยายามจัดแล้วแต่ไม่สำเร็จนะครับถูกขัดขวางจนกระทั่งว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยล้มลงแล้วก็มาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคลำดับสอง และด้วยการสนับสนุนของสองลุงเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ตั้งรัฐบาลได้สำเร็จแต่มาบัดนี้ เมื่อรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยตั้งขึ้นเนี่ยล้มไปแล้วเนี่ย จะทำยังไงต่อไป ความชอบธรรมในการจะเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลก็จะมาอยู่ที่พรรคภูมิใจไทย หรือถ้าพรรคก้าวไกลเห็นว่า เขามีความชอบธรรมอยู่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอชื่อ นายกรัฐมนตรีได้
ค่ะ
แต่ตอนนี้หัวหน้าพรรค ประชาชนเนี่ยไม่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เขาจึงไม่สามารถเสนอชื่อหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอหัวหน้าพรรคอื่นที่เป็นแคนดิเดตเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีได้ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่คุณเกษมคุณอุ๊งอิ๊งนะครับคุณจุลินทร์
อืม
คุณอนุทิน รวมทั้งคุณพีรพันธ์ด้วย พรรคก้าวไกลถ้าเขาถือว่าเขามีสิทธิ์จะมีความชอบธรรมที่จะเสนอเขาก็จะเสนอคนใดคนหนึ่งขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้
อ่า
ส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยความจริงเขาหมดความชอบธรรมในการตั้งรัฐบาลไปแล้วแต่เนื่องจากพรรคนี้เขาต้องการที่จะเป็นแกนนำรัฐบาลต่อไปจึงเกิดเหตุการณ์ ยุทธการผีตาผ้าอ้อมเมื่อบ่ายเมื่อเมื่อค่ำวานนี้ไงครับ
ครับอืม
แต่ว่าถ้าพรรค พรรคที่เขาชวนร่วมเนี่ยเขาเห็นว่า ถ้าสนับสนุนคุณชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเพราะจะมีคนภายนอกเนี่ยเข้ามาจัดการพรรคอยู่เหมือนกับที่คุณเศรษฐาเป็นมาแล้ว
อืม
อืม
และจะนำไปสู่ทางตันของการเมืองไทย เขาก็อาจจะถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยถ้ามีการเสนอใครขึ้นมาแข่งเนี่ยพรรคร่วมที่ทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะไม่เอาด้วยก็ได้
อืมครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องคอยดูวันพรุ่งนี้ สิบโมงเช้านะครับ
อืมทีนี้เนี่ยพอพูดถึงแคนดิเดตของนายกเนี่ยอ่ะหลายคนแน่นอนว่าอาจจะพุ่งไปที่คุณอนุทินคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาต่อให้เขาเจอเหตุการณ์อะไรเขาก็อาจจะต้องรักษาอำนาจไว้รวมถึงเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลข้ามช็อตต่างๆเนี่ยคุณไพศาลมองว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้พรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ
อันนี้มันเป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วนี่เป็นทัศนะพื้นฐานของพรรคเพื่อไทยนะครับ ตั้งแต่พรรคเป็นไทยรักไทยแล้วก็ถือว่าเขาต้องถืออำนาจรัฐไว้ให้ได้
อืม
แม้จะต้องถูกยุบพรรคถูกปลดนายกแม้กระทั่งถูกยึดอำนาจแต่เขาจะต้องรักษาอำนาจไว้จนถึงที่สุด
ครับ
ซึ่งก็เป็นเหตุให้มีการปฏิวัติ สิบเก้า กันยาหรือยี่สิบสอง
อืม
พฤษภามาแล้วนะครับ มาคราวนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเขาไม่สามารถรักษาอำนาจรัฐได้แทนที่เขาจะผ่องถ่ายความชอบธรรมในการเสนอชื่อนายกนี่ครับไปให้กับพรรคภูมิใจไทยซึ่งตามธรรมเนียมต้องเป็นอย่างนั้นหรือเวนคืนไปที่พรรค
อืม
ประชาชนเขาก็จะขอทำต่อจะขอเป็นแกนนำต่อไป ก็เพื่อต้องการรักษาอำนาจไว้และเขาก็มีความจำเป็นที่ต้องทำอย่างนี้ เพราะว่า
อืม
ขณะนี้เนี่ยคุณทักษิณอยู่ในภาวะที่มีความหวั่นไหวอย่างยิ่งนะครับถึงขนาดขอเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเพราะถ้าเขาไม่มีอำนาจรัฐแล้วเนี่ยความมั่นใจที่จะอยู่ในประเทศไทยก็จะยิ่งมีปัญหามากขึ้น
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นกำหนดการที่จะเอาคุณยิ่งลักษณ์กลับประเทศนี่นะครับก็ถึงมาแล้วตามที่มีข่าวเมื่อเดือนเมษาเนี่ยว่าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศเดือน เดือนสิงหาคม ซึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นการลับ มีการเสนอวาระจรขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่บุคคลบางกรณีซึ่งไม่รู้เป็นใครนะครับแต่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการเตรียมการขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่คุณยิ่งลักษณ์
อืม
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะครับความเชื่อมั่นในระบบกฎหมายและการคัดค้านจากประชาชนก็จะมีมากขึ้น จะทำให้คนทั้งหลายเห็นว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่ได้เพื่ออะไรประโยชน์แก่ประเทศเลยค่าน้ำมันแพงค่าไฟฟ้าแพงซึ่งท่านพีระพันธุ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติพยายามจะแก้ไขก็วิจะถูกปลดออกจากรัฐมนตรีอยู่แล้ว
อืม
อืม
กลับจะมาเอาแต่ คนวงศาคณาญาติกลับมาบ้านกลับมามีอำนาจเหมือนเดิมเนี่ย
อืม
พรรคการเมืองทั้งหลายอาจจะเห็นว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันก็จะทำให้การเมืองไปสู่ทางตันทำให้คนไม่มีทางออก
อืม
ข้างในก็จะเกิดเหตุการณ์แบบ สิบเก้า กันยาขึ้นมาอีก ถ้าในกรณีที่พรรคทั้งหลายเห็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะไม่เอาพรรคเพื่อไทยเขาก็จะไปแสวงหาพรรคอื่นว่า
ค่ะ อ๋อ
อืม
ใครที่จะเหมาะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและถ้ามีการเสนอขึ้นมาและมีทางเลือกก็อาจจะไปโหวตพรรคอื่นก็ได้นะครับ
อืมแสดงว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเกิดรัฐบาลขั้วใหม่ถูกไหมครับ
อืม
สถานการณ์แม้ว่าจะจะมียุทธการผีตากผ้าอ้อมเมื่อค่ำวานนี้แล้วนะครับแต่ผมว่ามันยังมีโอกาสพลิกได้
อืม
เพราะตอนนี้พรรคพลังประชาพรรคประชาชนเนี่ยเขาได้แสดงท่าทีแล้วว่า
อ่า
เขาจะไม่โหวตนะครับ
ค่ะ
อืม
เขาจะงดออกเสียงเพราะเขาไม่มีแคนดิเดตนายก
อ่าค่ะ
แต่การที่เขาไม่มีแคนดิเดตนายกนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีสิทธิ์เสนอคนอื่นเป็นนายกนะครับเขามีสิทธิ์เสนอได้
อืม
อืม
เพราะใครก็ตามที่เป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยถ้าพรรคประชาชนเขาเสนอเนี่ยก็จะมีน้ำหนักทันทีนะครับเช่นสมมติว่าพรุ่งนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
อยู่พรรคพลังประชาชนยกมือเสนอคุณพีร
อืม
อืม
พันธ์ขึ้น
อืม
มา
อ๋อสงสัยสายหลุดไปไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่เพราะว่า
อืม ครับ อืม
อาจจะสัญญาณด้วยนะคะคุณโรเพราะรายการเราเป็นรายการสดนะคะ
ครับ ครับ
ก็พูดถึง กำลังเข้มข้น
อ่ะ
ต่อได้เลยค่ะท่าน <laughs> พูดถึงที่พรรคประชาชนจะเสนอชื่อคุณพีระพันธุ์ค่ะ
ครับ ถ้าสมมติว่าพรรคพลังพรรคประชาชนเขาเห็นว่าการที่เอาเสนอคุณชัยเกษมเนี่ยมันก็จะยิ่งหนักไปกว่า คุณเศรษฐาอีกนะครับ
อืม
เพราะทันทีที่คุณชัยเกษมรับการเสนอชื่อเป็นนายกเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหมครับ คุณเศรษฐาเนี่ยพ้นตำแหน่งไปเพราะไปตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมครับ และคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยถูกศาลฎีกา มีคำสั่งให้จำคุกถึงที่สุดแล้วฐานละเมิดอำนาจศาลเพราะเป็นกรณีถุงขนมนะครับซึ่งในคดีนั้นน่ะก็มีการส่งเรื่องไปดำเนินคดีอาญาฐานติดสินบนศาล
อืม
และปรากฏว่าคนที่สั่งไม่ฟ้องคุณพิชิตเนี่ยหักศาลฎีกาไปเลยเนี่ยก็คือคุณชัยเกษม
อืมอืมค่ะ
เพราะฉะนั้นทันทีที่คุณชัยเกษมได้เสนอชื่อเป็นนายกเนี่ยก็จะมีคนไปยื่นขอให้ถอดถอนคุณชัยเกษมแบบเดียวกับ
อืม
คุณเศรษฐาอีกนะครับว่ามีพฤติกรรมไม่มีจริยธรรมส่งเสริมคนไม่ดีให้มีอำนาจปกป้องคนไม่ดีให้มีอำนาจในบ้านเมืองใช้อำนาจอาจจะไม่ถูกต้องด้วยซ้ำไปเพราะไปใช้คำสั่งไม่ฟ้อง
อืมก็กลัว
ในขณะที่ศาลฎีกามีคำสั่งถึงที่สุดแล้วให้จำคุกนี่นะครับแต่คุณชัยเกษมสั่งไม่ฟ้องทำให้คุณพิชิตไม่ต้องถูกดำเนินคดีอาญาฐานติดสินบนศาลเขาก็อาจจะถือได้ว่าไม่มีจริยธรรมเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณชัยเกษมถ้าจะได้รับเลือกเนี่ยก็เป็นทุกขลาภนะครับไม่กี่วันก็จะถูก
อืม
อืม
ถอดถอนอีกเหมือนกัน
อืม
และเร็วด้วยนะครับ
เออ เออเออ
เพราะว่าตอนนี้ข้อเท็จจริงก็ยุติหมดแล้วใช่ไหมครับว่าคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยถูกศาลสั่งเหมือนคดีคุณเศรษฐานี่แหละถ
ค่ะ
อืม
ูกศาลฎีกาสั่งจำคุกฐานถุงขนม และก็มีการดำเนินคดีอาญาฐานติดสินบนศาลและคุณชัยเกษมในฐานะอัยการสูงสุดในขณะนั้นน่ะสั่งไม่ฟ้องซึ่งการสั่งไม่ฟ้องหักล้างคำสั่งศาลฎีกาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หวาดเสียวมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปได้ว่าคุณเศรษฐาก็จะถูกถอดถอนแบบเดียวกับคุณเศรษฐา
คุณชัยเกษม
คุณชัยเกษมนะครับนั่นก็หมายความว่า
อืม
พรรคทั้งหลายก็เห็นว่าอย่างนี้มันไม่มีเสถียรภาพหรอกสู้เอาคุณพีระพันธุ์ไม่ได้
อื
อืม
ก็จะไปสนับสนุนข้อเสนอของพรรคก้าวไกลได้
ม อืมแต่
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ก็อาจจะพลิกผันได้นะครับ
อืม
แต่พรรคพรรคอ่าพรรคคุณพีรพันธ์นี่รวมไทยสร้างชาติเหมือนเขาจะแถลงจุดยืนแล้วนะคะ ว่าเขาก็ ในส่วนของคุณพีรพันธ์นะคะแถลงจุดยืนเรื่องของการที่จะจับมือกับใครไม่จับอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยพอถ้าถ้าจากที่คุณไพศาลบอกอะนะคะว่าก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมคะที่พรรคประชาชนเนี่ย เขาไม่มีแคนดิเดตแต่หมายถึงว่าเขาจะมาเสนอชื่อฝั่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีฝั่งฝั่งนี้
คือถ้าคือสสคนใดก็มีสิทธิ์เสนอได้นะครับเมื่อมีการรับรองถูกต้องตามข้อบังคับเนี่ย
ครับ
ก็มีสิทธิ์เสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขึ้นเข้าไปสู่การแข่งขันได้
อืม
ถ้ามีการเสนอขึ้นแข่งขันก็ต้องโหวตกันในสภานะครับ
อืม
ใครได้รับเลือกด้วยคะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่งของจำนวนสสที่มีอยู่ในสภาก็เป็นนายกรัฐมนตรีไป
อืม
ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็มีสสแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะครับ
อืม
ค่ะ
ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติมีสสแค่สามสิบหกคนแต่ถ้ามีสสพรรคอื่นร่วมกันสนับสนุนเนี่ยให้มีเสียงตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยมันก็เป็นนายกได้ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ซึ่งเขาเขาเขาจะไม่คุยกันก่อนเหรอคะคุณไพศาลเพราะว่าอย่างรวมไทยสร้างชาติเขาก็ย้ำจุดยืนว่าเขาจะหนุนแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกแล้วก็เรื่องจะต้องไม่มีนโยบายในการแก้ไขเรื่องของอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยอะค่ะ
ครับอันนี้เขาก็ว่าไปนะครับและอย่าลืมนะครับคุณชัยเกษมเนี่ยเป็นผู้ปราศัยสนับสนุนการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นที่ประจักษ์มาแล้วนะครับ
อืม ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นที่เขาแถลงอย่างนี้ก็ถ้าโดยเนื้อหาถ้าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยคือพรรค พลัง รวมไทยสร้างชาติไม่สามารถสนับสนุนคุณชัยเกษมได้นะครับเว้นแต่เขาจะเปลี่ยนท่าทีใหม่
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ยังท่าทีก็ยังสับสนอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งต้องคอยดูวันพรุ่งนี้ว่าเขาเอาอย่างไรกันแน่
อืมอืมงั้นงั้นงั้นอ่ะ
อืม
นั้นอ่าถ้าสมมติเป็นนายแสดงว่านายกคนที่สามสิบเอ็ดเนี่ยถ้าถ้าบอกเป็นสีอะนะคะแสดงว่าอย่างสีน้ำเงินนี่ก็ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปได้อย่างนี้เหรอคะ
อืม
คือพรรคสีน้ำเงินเนี่ยตัวเองก็กำลังเผชิญมรสุมหลายลูกนะครับเขาก็รู้ดีว่าการเป็นแคนดิเดตนายกหรือเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
อืม
เพราะพรรคพลังพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็มี พายุที่จะเข้ามากระทบถึงขั้นยุบพรรคอยู่ก็หลายกรณีนะครับ
อ๋อ
และกรณีที่ท้าทายมากก็คือกรณีก่อสร้างรัฐสภา
อืม อืม
ค่ะ
ซึ่งถึงเวลาที่จะต้องส่งมอบงานแล้วนี่นะครับผ่านเวลามาจากเก้าร้อยวันมาจะ ห้าพัน วันแล้วเนี่ยมีค่าปรับวันละสิบสองล้านจะว่ากันยังไง
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาการรับมอบงานอยู่และยังมีปัญหาการรับบริจาคเงินเรื่องของคุณศักดิ์สยามนี่นะครับ อาจจะถูกยุบพรรคอีกก็ได้
อืม ครับ
หรือกรณีที่ดินเขากระโดงนะครับหรือกรณีเลือกตั้งสวล่าสุดนี่นะครับก็
อืม
มีความ เสี่ยงที่จะเดินพายุใหญ่ล้มโตล้มคลืนลงไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่อยากไม่อยากเผชิญหน้ากับ
ครับ
กับพายุใหญ่ลมแรงแบบนี้ถึงแม้ว่า
อ๋อ
อืม
เขามีเป็นพรรคลำดับสามเขาอาจจะไม่ไม่เอาก็ได้
ครับ
ค่ะค่ะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็มีการประชุมกันสสส่วนใหญ่เนี่ยอะโหวตไปที่คุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
มีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ไหมครับที่เราอาจจะได้นายกหญิงคนที่สอง
คือในพรรคเพื่อไทยนี่ก็เป็นอย่างนี้ครับมีมีมีสองสายอยู่ สายหนึ่งก็เห็นว่าคุณชัยเกษมสุขภาพก็ไม่ดีนะครับ
อืม
แต่ว่า คนที่มีอำนาจในพรรคเนี่ยเขาต้องการเอาคุณชัยเกษมเพราะว่าเป็นคนที่ว่าง่ายใช้คล่องก็ขนาดว่าสั่งไม่ฟ้อง
อืม
คุณพิชิตชื่นบานก็ทำมาได้แล้วเนี่ย
ครับ
ก็เลยดันเมื่อวานเนี่ยก็เลยดันคุณชัยเกษมเป็นนายก
อืม
แต่ในสสเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับเห็นว่าคุณชัยเกษมเนี่ยไม่สามารถที่จะ
อืม
ทำให้ชื่อเสียงพรรคหรือคะแนนนิยมของพรรคได้ได้ดีเท่าคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งสัตว์ซึ่งใหม่และสดกว่านะครับ
อืม
จึงมีการเสนอชื่อความเห็นที่สองขึ้นมาหลังจากที่คุยกับพรรคร่วมที่จะดันคุณชัยเกษมแล้วเพราะสรุปได้ว่าในพรรคเพื่อไทยเองวันนี้ก็ มีความเห็นเป็นสองทางนะครับทางหนึ่งก็ผู้ใหญ่ในพรรคที่มีบทบาทมากต้องการ ให้ ชัยเกษมเป็นนายกเพื่อ ทำงาน
อืม
บางสิ่งบางอย่างนะครับแล้วก็ได้คุยกับพรรคร่วมไปเมื่อวานแล้วแต่มาวันนี้สสส่วนใหญ่ของพรรคเนี่ยไม่เอาด้วย
ค่ะ
อืม
ต้องการจะให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนี่นะหมายความว่าในพรรคเพื่อไทยเองก็เป็นสองพวกสองฝ่ายอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อืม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 
ครับ
ซึ่งทำให้ ไอ้ไอ้เสียงในพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่เป็นเอกภาพนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จึงมีข่าวว่าตอนนี้ภายในพรรคเพื่อไทยเองก็แตกยับเยิน อยู่แล้วเหมือนกัน
อืม
ค่ะค่ะก็ทีนี้หลายคนเนี่ยพอได้เรียนสัมภาษณ์คุณไพศาลหลายคนถามหาลุงป้อมค่ะ
อืม
ไม่ไม่ลุงป้อมนี่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์เลยเหรอคะ
ลุงป้อมในตัวท่านเองผมคิดว่าท่านไม่ได้ปรารถนาจะเป็นนายกรัฐมนตรีมาแต่ต้นนะครับ
อืม
แต่ที่แล้วมาท่านโดนเกมการเมืองคนต้องการจะทำลายพรรคพลังประชารัฐเพื่อจะล้มรัฐบาลนั่นแหละเพราะ
อืม
ครับ
ถ้าจะล้มรัฐบาลก็ต้องตีพรรคพลังประชารัฐก่อนและคุณทักษิณก็มาผสมโรงเอาไม้หน้าสามหวดลุงป้อมคนบ้านป่าไปดังที่ทุกคนทราบกันดีแล้วนั่นนะครับความจริงลุงป้อมท่านอย่าว่าแต่ตำแหน่งนายกซึ่งยุ่งยากเลยแม้ตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมท่านก็ไม่อยากเป็น
อืม อืม
ซึ่งผมก็เคยถามตรงนี้กันตรงๆท่านก็บอกท่านไม่ไม่เอาครับ
อืม ค่ะค่ะ
เพราะลุงป้อมจึงไม่ใช่แคนดิเดตนายกนะครับ
อ
อืมอืมอืม
ื ม
ก็อย่างนี้ค่ะคุณไพศาลก็คือด้วยสถานการณ์สองอาทิตย์ซ้อนต่อกันแบบนี้ในทางการเมืองนะคะก็หลายคนก็ตกอกตกใจกับสถานการณ์การเมืองแล้วก็เรียกว่าความมั่นคงในประเทศไทยอาจจะถูกมองไปในทิศทางที่ก็ยังไม่มั่นคงอะนะคะ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้การเลือกนายกไม่จบ ถ้าให้คุณไพศาลวิเคราะห์หรือว่าประเมินสถานการณ์ของประเทศมันจะไปถึงจุดแบบไหนคะ
พรุ่งพรุ่งนี้จบแน่ครับคงได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดแน่
อืม ค่ะ
ปัญหาว่าจะเป็นคุณชัยเกษมหรือคุณอุ๊งอิ๊งหรือว่าคุณพีระพันธุ์เท่านั้นแหละ
อืม
อ๋อสามคนนะสามคนภายในสามคนนี้นะคะ
ครับ
ใช่ครับ
อ่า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 ค่ะ
อืม
แต่ถ้าดูผลจากการประชุมพรรคร่วมเมื่อวานเนี่ยเขาก็เสนอคุณชัยเกษมแต่ถ้า
ก็
อืม
ดูภายในพรรคเองเนี่ยเอาคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
สภาพการที่จะเป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองที่มันยังมีอย่าลืมว่ามีพรรคประชาชนอยู่ด้วยนะครับ
อืม
เขามีตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสามเสียงเนี่ย
อ่า
ถ้าเขาจะเอา
เสนอคนอื่น
คุณพีระพันธุ์เนี่ยคุณพีระพันธุ์ก็ได้เสียงข้างมากเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ครับอืม
อืมก็ถ้า
แม้ว่าพรรคนี้จะเห็นว่ายังถือมติพรรคร่วมอยู่ก็ตามนะครับ
ก็ร้อยสี่สิบสี่
แต่มติพรรคร่วมที่พูดนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะต้องไม่แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแต่คุณชัยเกษมเป็นผู้ปราศัยและเป็นผู้สนับสนุนลงนามในแถลงการที่ให้แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งก็
ครับ
อืม
อยู่ในข่ายที่ต้องถูกยุบพรรคและก็รู้รู้อยู่นะครับว่าถ้าคุณชัยเกษมเป็นนายกวันไหนเนี่ย เรื่องการสั่งไม่ฟ้องคุณวิชิตชื่นบานเนี่ย ก็จะถูกยกขึ้นมาเป็นข้อถอดถอนนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อืม
ก็คุณเศรษฐาแค่เสนอชื่อคุณพิชิตนะครับ อ่าก็ยังถูกถอดถอนไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ทีนี้คุณคุณชัยเกษมเนี่ยผู้สั่งไม่ฟ้องว่าไม่ผิดหักคำสั่งศาลฎีกาเลยเนี่ย
อืม
จะไม่หนักกว่าหรือเพราะ
ค่ะคุณ
อืม
ถ้าคนเห็นว่าคุณ
ไพศาล ค่ะ
คุณชัยเกษมเป็นก็ไม่ถึงสองเดือนหรอกครับไปแล้ว
อืม
ครับ
แต่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เอาอย่างนี้แต่ถ้าย้อนกลับมาเอื้อยังสงสัยตัวเลขอยู่อย่างเช่นถ้าเป็นพรรคประชาชนเขามีร้อยสี่สิบสามใช่ไหมคะเขาโหวตคุณพีรพันธ์เขาเสนอชื่อคุณพีรพันธ์ก็บวกสามสิบหกก็จะได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าเสียง มัน
ก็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 ขาดอีกแปดสิบเสียงจะประมาณเจ็ดสิบเสียง ก็พรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชาชนไอ้พรรคพรรคประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์มันก็เกินแล้วนี่ครับ
อืมอืมก็ไปบวกกับพรรคอื่น
อืม ครับ
อย่างนี้ก็จะเป็นอีกขั้วหนึ่งที่ที่เราก็อาจจะคาดไม่
ใช่ครับ
อืม
ถึงแต่ถ้าเพื่อไทยเสนอคุณอุ๊งอิ๊ง
โดยพรรค โดยพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องร่วมรัฐบาลก็ได้เขาอยู่ข้างนอก
อืม
เออก็เสนอชื่อ
ครับ
แต่เขาก็มีอำนาจต่อรองทางการเมืองถูกไหมครับ
อืม
เพราะเมื่อเขาอยู่ข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายสำคัญก็ดีหรือว่าเรื่องมติสำคัญก็ดีต้องอาศัยเสียงเกินครึ่งก็ต้องอาศัยเสียงพรรคประชาชน
ครับ
ถ้าหากว่า
อืม
ก็คือร้อยเจ็ดสิบเก้า
เขาโหวตไม่เอาด้วยเนี่ยรัฐบาลก็ต้องยุบสภาถูกไหมครับ
อืม
ครับ
แต่รัฐบาล
นั่นก็
อืม
ก็คงจะอ่านเกมออกว่าพรรคประชาชนเวลาเนี้ย ยังไม่พร้อมที่จะเลือกตั้งใหญ่เราต้องต้องการเวลาอีกระยะหนึ่งเพื่อ
อืม
อืม
ยึดอบจยึดชนบทก่อน เพราะฉะนั้นในระยะเวลาเนี้ยก็ทำให้บ้านการเมืองไทยมีเสถียรภาพไปยาวนานกว่าที่คุณชัยเกษมจะเป็นเพราะแต่ถ้าคุณชัยเกษมเป็นนายกเนี่ยไม่ถึงสามเดือนหรอกครับ
ค่ะ
อืม
เรื่องถอดถอนนายกเกิดขึ้นแน่นอน
อืม
ค่ะ
ก็สู้ให้คุณพีระพันธุ์เป็นไปสักสองปีไม่ดีกว่าหรือ
ก็
ครับ
ก็คือก็หมายถึงว่าถ้าอย่างนั้นแปลว่าฝ่ายค้านร้อยเจ็ดสิบเก้าเสียงเขาก็ต้องคุยกันมาแล้วใช่ไหมคะที่เขาจะเสนอชื่อคุณพีรพันธ์แล้วเขาก็ไปบวกกับพรรคของคุณพีรพันธ์อีกสามสิบหก
ผมว่าหลังจากการประชุมบ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวานนี้ก็มีการคุยกันทั่วไปแล้วนะครับถึงวันนี้มีการคุยกันทั่วไปแล้วนะครับรวมถึงท่าทีพรรคพลังประชาชนที่ว่าเขาจะงดออกเสียงเนี่ยแต่ถ้าเขาเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นมาล่ะครับหรือ
ฟัง อืม
อืม
มีสสเขาสักร้อยคนไปโหวตให้กับคุณพีระพันธุ์เนี่ยก็เป็นนายกเลยถูกไหมครับ
อืม
ครับ
โดยที่เขาไม่ร่วมรัฐบาล
อ่า
อืม
แต่เขามีอำนาจต่อรองทางการเมืองอยู่ในสภา
อ่าก็ ค่ะ
อืมถ้าถ้าณขณะนี้เนี่ย
ดีกว่าที่เขาจะไปโหวตไอ้พรรคหรือดีกว่าเขาจะปล่อยพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไหมล่ะครับ
ค่ะ
ครับอ่าเอาขณะนี้ถ้าคุณไพศาลมองฟันธงว่านายกคนต่อไปเนี่ยมองว่าเป็นใครครับ
ในสามคนนี้
นายกคนต่อไปก็อยู่ในสามคนนี้แหละครับคุณพีระพันธุ์คุณชัยเกษมและคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
ไม่เคาะใช่
โอเค
แต่ถ้าเป็นคุณชัยเกษมไม่ถึงสามเดือนก็ได้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่
ไหมครับ
โอ
ถ้าคุณ
อ่า
เค
อุ๊งอิ๊งเนี่ย เจ้าแม่จันทร์ส่องหล้าคงจะไม่ยอมแต่คุณพีระพันธุ์นี่น่า
อืม
อ๋อ
จะมีความพร้อมอย่างอื่นนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าเนื่องจากเป็นพรรคที่มีเสียงมีคะแนนอยู่เพียงสามสิบหกเสียงเนี่ยก็เลยต้อง
อืม
คล้อยตามสถานการณ์ไปก่อนแต่ถ้าเหตุการณ์มันเข้าทางเข้าที่เข้าทางนี่นะครับ
ค่ะ
เขาก็คงไม่ปฏิเสธการเป็นนายกรัฐมนตรีหรอกครับ
อ่างั้นก็แสดงว่าเพื่อไทยถ้าอยากจบง่ายๆก็จบที่คุณอุ๊งอิ๊ง
อืม ครับ
ก็จะจะจะง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมอืมอ่ะโอเคก็
แต่คุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องไปรับความเสี่ยงนะครับ
อืม
ก็ไปแข่งกับคุณพีรพันธ์
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งโอเคค่ะขอบคุณ
ใช่ครับเพราะมันในบ้านเมืองตอนนี้มันมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องเคลียร์นะครับอย่าเอาคุณอุ๊งอิ๊งไปเสี่ยงไหมล่ะครับตระกูลชินวัตรจะไม่เหลือใครอยู่แล้วเนี่ย
อืม
<laughs> อ่าอ่าก็วันนี้ขอบคุณคุณไพศาล พืชมงคลอย่างมากนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์เรื่องนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูคลิปจบแล้วฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ